นายจรัสพรรษ์ สมานพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง มีอายุ หกสิบเอ็ด ปี สมรสกับ ดอกเตอร์ธิดารัตน์ สมานพันธ์ มีบุตรสองคน หนึ่ง ดอกเตอร์ณวพัฒน์ สมานพันธ์ ครูโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย สอง นายฉัตรดนัย สมานพันธ์ อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ บรรจุเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อายุราชการ สามสิบห้า ปี สิบ เดือน จบการศึกษาระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติการทำงาน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครูโรงเรียนบ้านวังขื่อ อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครูระดับห้า โรงเรียนบ้านกระถิน อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนดอนมัน อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา สองพั พันห้าร้อยสี่สิบหก อาจารย์ใหญ่โรงเรียนหนองทุ่ม โนนหาดวิทยา อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนยาว อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองพลวง จนถึงปัจจุบัน รางวัลที่ภาคภูมิใจ ผู้บริหารโรงเรียนดีเด่นอำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ คติประจำใจ รักโรงเรียนเหมือนบ้านหลังที่สอง เพราะถ้าไม่มีบ้านหลังที่สอง ก็ไม่มีบ้านหลังที่หนึ่ง
ไม่ต้องกล่าวคำลา อะไรให้ใจมองมน ไม่ต้องคิดกังวล อาวรณ์เมื่อตอนจากลา ไม่ต้องโบกมือลา น้ำตาไม่ต้องไหลหลั่ง เสียงกระซิบอย่างดัง ซึ้งใจไม่เคยลืมเลือน จะอยู่แห่งไหน แม้ไกลหรือไกล ขอเพียงเรามีใจ ให้กันเท่านั้นก็พอ ไม่ต้องเอ่ยคำลา ถึงคราที่ต้องลาจาก ให้ความรักยืนน น มั่นคงตลอดเวลา ก่อนจะจากมองตา ซึ้งใจไม่ต้องเอื้อนเอ่ย เพื่อนเอ๋ยเข้าใจ ซึ้งใจแม้ในดวงตา จะอยู่แห่งไหน แม้ไกลหรือไกล ขอเพียงเรามีใจ ให้กันเท่านั้นก็พอ และไม่ต้องเอ่ยคำลา ถึงคราที่ต้องลาจาก ให้ความรักยืนนาน มั่นคงตลอดเวลา ก่อนจะจากมองตา ซึ้งใจไม่ต้องเอื้อนเอ่ย รักเอ่ยเข้าใจ ซึ้งใจแม้ในดวงตา
ครับ งานเลี้ยงต้องมี การเลิกลา การอำลาลาจากต้องมีกันทุกคนนะครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับที่ได้มาเป็นเกียรติในงาน ครบเกษียณอายุราชการของข้าราชการครูโรงเรียนบ้านหนองพลวงจำนวนสี่คน กับผม ชื่อ นายจรัสพันธ์สมานพันธ์ครับตำแหน่งปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านหนองพลวง นะครับ ซึ่ง ได้มา ปฏิบัติงานที่โรงเรียนนี้โดยได้รับคำสั่งจาก สปปนมหนึ่งเมื่อวันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเมื่อถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมี อายุรับราชการอยู่ที่โรงเรียนนี้ จำนวนห้าปี สิบเอ็ดเดือน ยี่สิบเอ็ดวัน ครับ ในการปฏิบัติงานก่อนที่จะได้รับ มอบหมายหรือรับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาระดับเขตมาปฏิบัติงานที่นี่ กับผมได้รับ โจทย์ปัญหาสามข้อที่ให้ มา ช่วยในการ พัฒนาปรับปรุง โรงเรียนแห่งนี้ ก่อนที่จะเดินทางมานะครับมีจำนวนสามข้อ ดังนี้นะครับข้อที่หนึ่งคือ ทำอย่างไรก็ได้ ให้บุคลากรภายในโรงเรียน มีความรักความสามัคคี มีกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ยิ่งยิ่งขึ้น ทำงานร่วมกัน ได้อย่าง มีคุณภาพ และสามารถ ร่วมมือร่วมใจในการปฏิบัติงานโรงเรียน ได้เป็นอย่างดี ครับสอง ทำอย่างไรจะให้ นักเรียน ในโรงเรียนนี้ มีความประพฤติ และ มี ระเบียบวินัย มากยิ่งขึ้น นะครับเป็นข้อที่สองส่วนข้อที่สาม ทำอย่างไร จะทำให้สภาพ ภูมิทัศน์หรืออาคารสถานที่โรงเรียนนี้เหมาะสมและเพียงพอ ต่อการจัดการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น ครับ เมื่อได้รับโจทย์ ทั้งสามข้อนี้ วันแรกที่เดินทางมาถึงเมื่อวันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับผมก็ได้ดำเนินการปฏิบัติทันทีนะครับ โดยการได้ อันแรกก็ได้ศึกษา สภาพ ทั่วๆไปของโรงเรียนนะครับภายในไม่กี่วันก็ได้ ลงมือปฏิบัติทันที นะครับโดยสรุปจนถึงปัจจุบันนะครับ โจทย์ข้อที่หนึ่ง คณะครูบุคลากรในโรงเรียน บ้านหนองพลวงของเราแห่งนี้นะครับมีความรักความสามัคคี มุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานมีกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ได้มากยิ่งขึ้นนะครับสองข้อที่สองนักเรียน ตั้งใจเรียนมีความประพฤติที่ดี เชื่อฟังคำสั่งสอนและก็ สามารถ เล่าเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับได้เป็นอย่างดี สามสภาพ ภูมิศาสตร์ และอาคารสถานที่ ได้รับการ พัฒนา อย่างเหมาะสมสวยงามและก็ เพียงพอ ต่อการจัดการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าในสามข้อที่ได้รับโจทย์ปัญหาจาก ผู้บังคับบัญชาให้มาปฏิบัติงานที่นี่ ก็ทำลุล่วงสำเร็จไปด้วยดีนะครับ โดยรวม นอกจากสามข้อนี้ก็ได้ทำอะไรอีก มากมายนะครับโดย ผู้ปกครอง นักเรียนคณะครูก็ได้มีความพึงพอใจในการปฏิบัติงาน ของ ข้าพเจ้าเป็นอย่างดีนะครับ บัดนี้นะครับ ได้เวลาอันเหมาะสมที่ข้าพเจ้า จะได้ขอกราบลาคณะครูบุคลากรภายในโรงเรียน และ ผู้ปกครองแขกผู้มีเกียรติในวันนี้นะครับเนื่องจากในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้กับผมจะได้ครบวาระในการเกษียณอายุราชการนะครับ ก็ขอให้ โรงเรียนบ้านหนองพลวงแห่งนี้ มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นอย่างดีขอบคุณครับ